ขอสามคำให้ตัวเองฉันบอกไปแล้วนะฉันบอกว่าสวยเวอร์เวอร์ ขอสามคำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นยังไง
อ๋อให้ตัวเองเหรอ
ให้ตัวเองไม่ให้ตัวเอง
สวยกว่ามัน
มันแอบทับถม เอา ขอสามคำสามคำ
อะไรดี ดำแต่สวยค่ะ
อันนี้ ถ้าเกินไม่ได้เกินไปคำหนึ่งเกินไปคำหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่สามคำ
ดำก็สวย
โอเค มานี่มานี่มานี่สามคำสามคำจับไปยัง สามคำจับนะ
เอาไว้นี่แต่เขาถามไปแล้ว
ไม่ได้อันนี้เอาสามคำให้ตัวเอง
สมองมันไม่ วันเตียลัม
เจลัมไม่มีอะไรดี ออกแนวแบบว่า ออกแนวแบบว่าตัดพ้อต่อว่าหนังหน้าตัวเอง
ไม่แต่ความจริงคือบางที
ให้สาม
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเธอเที่ยวไทยในช่วง Wanna Be on Top นะคะ ช่วงนี้ก็เจ๊โหน่งเจ๊ยูนีนะคะก็จะมาโพสท่าแบบ วันนี้เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสเราก็จะมาถ่ายแบบ
ชิค
ชิคชิคแบบเรเนซองส์อะไรอย่างนี้อย่างเช่นนั่งเก้าอี้เราก็จะมา
ระวังค่ะ คนก็สนี นี่เราอยู่ที่บ้านของท่านทูตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง
ถ้าน้องพูดใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องกว่านี้ พี่จะภาวนาให้น้องสอบผ่านค่ะ
ทำไมถึงว่าน้องชื่ออะไรนะ
ถ้าลงวิดีโอนี้
น้องชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
แคนตาลูปสมูทตี้
ทำไมว่าน้องแคนตาลูปสมูทตี้อย่างเงี้ย
โอเคครับ ขอสามคำสำหรับสถานที่ครับ
สถานที่แห่งนี้ สวยเลิศเวอร์
เลิศจริงๆอ่ะ เย่เย่เย่
เย่เย่เย่
ขอสามคำสำหรับสถานที่ครับ
ฉันใช่ไหม
มันยอดมาก